สวัสดีครับพบกับทางช่องแฮก84นะครับ วันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ กับเจ้า RC100 ฮะ ฝีมือก็ ไม่ได้ดี นะครับทั่วไป ดูรอยโป้งรอยโป๊ะ นะ นี้ต้องฝึกอีกเยอะ นะครับ สำหรับการ ปูสี นี้ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะ มาประกอบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทำเป็นสีแดงสดสีเดิมของเขานะครับ อันนี้ก็รอให้สีมัน เรียกว่า แลกเกอร์นะครับมันเซ็ตตัว นะตอนนี้ก็ น่าจะถึงคืนนี้ก็น่าจะโอเคแต่ ผมก็น่าจะ ปล่อยไว้นะครับ ให้ถึงพรุ่งนี้ ก็คือประมาณ24ชั่วโมงนะครับ เพื่อ เป็นการ ให้ตัวสีให้ตัวเลกเกอร์เนี่ย เขาเรียกว่าไงเซตตัวแข็งแรงนะครับให้มัน เพราะว่าตอนนี้จับก็ ยังจะพอมี รอยนิ้วมือบางๆอยู่นะครับ ก็คือ สีที่ใช้ผมไม่ค่อยโอเคนะครับ ไม่ใช่สี มันจะมีสีรองพื้นนะครับเป็นของ Red Fox นะมันถูกนะ ผมซื้อมาป๋องละ36 บาทนะครับที่ฮอ Red Fox รองพื้นหรืออะไร รองพื้นกับแลกเกอร์รองพื้นสีขาวแลกเกอร์ผมใช้เป็น Red Fox แต่ว่าสีแดงแก้วที่มาพ่นเนี่ย เป็นของเลแลนนะครับมัน เลแลนก็แพงกว่าอยู่ประมาณ10 กว่าบาทนะครับประมาณ15 บาทต่อกระป๋องนะถ้าเทียบกัน ก็ เลแลนดีกว่านะครับถ้าใครอยากมาทำสีรถนะแลกเกอร์อะไร คือคุณภาพ หรือการออกแบบสีที่เขาเอามาใช้ ต่างกันนะครับแนะนำ ถ้าจะซื้อก็อย่างน้อยก็ไปเอาเลแลนนะครับมาทำสีรถนะครับ สีแลกเกอร์เขาดีกว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ ตัว ชุดสีที่ผมใช้อะที่มันเป็นเลแลนทั้งหมดอะ ตัวนั้นผมมาเขาให้ประสิทธิภาพให้เนื้อสีที่เยอะกว่า นะครับ ส่วนเรดฟอกเนี่ยมัน พ่นแล้วคล้ายๆเป็นลักษณะสีแห้งเร็วนะครับ เนื้อสีน้อยนะ จากความรู้สึกของผมนะ ค่อนข้างที่จะบางไม่ว่าจะเป็นสีรองพื้นหรือสีอะไร ก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ สู้ของ เลแลนไม่ได้ที่ราคาก็ คุณภาพตามราคาขึ้นมาอีกนะครับ แต่ของ Red Fox มันเป็นของบอสนี่เขาก็มีหลายราคาหลายเกรดนะครับ ตัวที่ดีกว่านี้ก็มีนะครับสำหรับสีกระป๋อง ก็ไปเลือกใช้กันเอาอยากใช้ยี่ห้อไหน ยังไงใช้ยี่ห้อไหนดี ราคาโอเครับได้ก็เอามาแชร์กันนะครับ ตัวนี้ก็พ่นนะครับ แต่ว่าไม่ได้หนามาก เดี๋ยว ประกอบเสร็จเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม